สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่วงบ่ายๆบ่ายนี้เรามาที่วังสะพุงจังหวัดเลย บ้านกกซ้อครับตำบลทรายขาว วันนี้เรามาแต่ง รถเกี่ยว DC-93 ครบเซตครับ เกลียวดันคอสปริงสายพันคู่ตู้เบาทดสเตอร์ เราจะรื้อล็อกเกอร์เก่าออกก่อนนะครับ ก็เตรียมทำคอสปริง ตู้เบา เดี๋ยวเรามารอชม ในการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำการเช็คระบบ ตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับหลังจากที่ ช่างได้ประกอบส่วนต่างๆแล้วเกลียวดันคอสปริงสายประโคโซ่เบา เราจะทำทดสอบ test ระบบ เพื่อเช็คดูว่ามีส่วนไหนที่ ผิดปกติไหม เราจะทำการแก้ไขแล้วก็ส่งมอบงานให้กับลูกค้า ครับท่านใดสนใจตกแต่งรถเกี่ยว หรืออุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจรัตน์ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร พวกเรายินดีบริการพี่น้องชาวเกษตรกรไทยทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ